วันนี้พาไม่ใช่พาสิให้แม่กับน้องพามากินส้มตำร้านประจำของบ้านเราแต่ว่าไม่มีไอแพรเพราะไอแพรอยู่บ้านตัวอีก็วันนี้แม่เลี้ยงนะ
เลี้ยงโตขนาดนี้
โถ่
กันวะเนี่ย
ส้มตำมื้อเดียวไม่น่าดึงเป็นเป็นปมชีวิตได้เลยเนี่ย
ลำเลิกเหรอ
เอองั้นเดี๋ยวป่าแล้วกันป่าเลี้ยงหน่อยนะวันนี้นะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกว่ะเดี๋ยวไปดูร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ส้มตำร้านประจำของบ้านเราร้าน
เรียกแต่ร้านตะวันตะวัน
เออลูกชายเจ้าของร้านชื่อตะวันเนี่ย
แซบร้อยเอ็ดป่าวะแซบร้อยเอ็ดบ้านคลองสวน
เดี๋ยวไปดูแล้วกัน เออเออแต่ร้านนี้อร่อยและราคาไม่แพงด้วยทำสะอาดสะอ้านด้วยที่สำคัญ
ไม่เกินสองแสนหรอกโต๊ะหนึ่งอะ
ใช่ใช่มึงจะเซ้งร้านเขาเหรอ
<laughs>
ก็เดี๋ยวไปที่ร้านเดี๋ยวไปดูเมนู
อืม
อ่ะเนี่ยแซ่บร้อยเอ็ดคลองสวนกินประจำร้านนี้ไป ลุย ลายมือสวยมากเลย
เออ
นี่แซ่บร้อยเอ็ดคลองสวน ที่ฉันจะกินฉันจะกินตำไทยไข่เค็มส่วนฝั่งนี้ไม่เอาไม่มีเรียนซี่ถ้ามีเรียนซี่ก็น่าสนใจเฮ้จุ่มไหมจุ่มปะ
กินหมดเหรอ
ไม่เป็นไรไม่หมดเดี๋ยวฉันก็ห่อกลับไปกินบ้าน นี่น้ำจิ้ม เป็นแจ่วที่ป้าต๊อบทำมันก็จะรสชาติถูกปากเจ๊ดำเผ็ดหวานเค็มเปรี้ยวครบเลยเป็นแจ่วมะนาวเนี่ยกินได้หมดกับทั้งหมูจุ่มกับทั้งคอหมูย่างอะไรอย่างงี้นะแจ่มเลยส่วนนี้คือคนติดโทรศัพท์หนึ่งตำแหน่งเล่นทั้งวันทั้งคืน
เบอร์เบอร์ทำงานก็ไม่ได้เล่น
นี่ของโปรดน้องนิก เอ็น อาร์ หมูจุ่มถ้าไปนิกไงนิกกินแป๊บเดียวหมดนิกมันชอบมันกินหมูจุ่มทุกวันอ่ะเออมันชอบมากวันเกิดมันกี่ปีกี่ปีนะเลี้ยงแต่หมูจุ่มไม่ถามกูตรงนี้ด้วยกูชอบกินหรือเปล่า ขอบคุณจ้าตำไทยไข่เค็มเมนูโปรด
ทำดีมาก
ทำอะไรดีบ้าง
ปฏิบัติ
จ้าดูแลทุกอย่างเลยจ้ะ
ให้มันเร็วกว่านี้นะ
มีแค่คนเดียวที่จะเร็วกว่านี้
อร่อยมากเลยอะ
แม่บอกอร่อยมากเลย
เผ็ดไหม
ไม่เท่าไหร่
พวกนี้กินยากออก
กินยากยังไง
กูกินยากกูไม่กิน
อ่าแม่เอาคีบกินอยู่
ก็ให้แม่คีบจากในจานนี้ก็ได้นี่
จานนั้นมันเหมือนจานขยะเลยให้แม่กินจากขยะ
นี่ไงไม่ใช่กินจากขยะก็แยกไว้ให้นี่ไง
แม่มันให้แม่กินจากขยะ
เทียบเก่งจริง
อันนี้คือคอหมูย่าง
คอหมูย่างกับหมูย่างแค่
เออใช่ก็เหมือนเหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนหมูย่างคอหมูย่างมันจะมันกว่า
นี่มาแล้วสุดยอดเมนูตำปู
อะไรอ่ะ
นี่หกแล้วเนี่ยเสียของไหมเนี่ย
นิดนึงนิดนึงโอ้เนี่ยมันช้าตรงนี้แหละ
โอ้ เออช้าตรงนี้แหละก็
ต้องฉีกมึงจะให้กูใส่ลงไปทั้งก้อนเลยไงกินได้อะ
เนี่ยไปเละซะแล้วไปฝอยเกินไปแล้วมันฝอยเกินไป
ง่ายกว่า
มันติดมั้ง
ขอบคุณครับ
วันนี้สั่งเยอะเว้ย
โต๊ะไม่พอแล้วเนี่ย <laughs> ก็ลำจ้ะ
อันนี้ ปากเป็ดทอด ไส้ทอด ทีเด็ดของร้านนี้คือไส้ทอด โอ้ยไม่ต้องกินแล้วหมูจุ่มแค่นี้นะ
กินก็อร่อยหมด ใจเย็นๆสิมันต้องค่อยๆละเมียดละเมียดทำเออเรา
นี่ ดูแม่งทำเด็ก นี่ เนี่ย
มันต้องค่อยๆละเมียดละเมียดทำเออเรา
ทำไมต้องมาใช้ชีวิตร่วมกับคนอย่างนี้ด้วยวะ
นิดหน่อยนะก็เห็นไม่ค่อยกินผักเราก็แจมๆลงไปให้
ไม่ต้องยุ่ง อันนี้ ลาบเป็ด อร่อยทุกอย่างสั่งเลย
ใครอยู่แถวนี้มากินได้นะ เออรอผักมันสลดหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยใส่หมู เอ
คนอีกแล้วแม่งคนทุกอย่างเลย
ปิดก็ได้แม่ สุกแล้วได้กินแล้วลูกกตัญญูต้องตักให้แม่ก่อน
โธ่
ผมว่าตักแต่ผัก ย่อยยาก
แถวนี้นักบิดเยอะเหมือนกันนะ
อย่าเรียกนักบิดเรียกวีรบุรุษเด็กแว้น ท็อปต้องเน้นหมู ดูตับ
เน้นหมูผักลืมเลย เน้นหมู ผักเขียวเลย
มันอยู่นี่เดี๋ยวใส่เพิ่มนี่ไง อิ่มแล้ว
ตรงไหน
เรียบร้อย
เรียน
เหลือหมูจุ่มเดี๋ยวกลับไปกินเอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินเวลาทำงานได้ ให้ทายว่าเท่าไหร่มาสามคนทายถูกไม่ต้องจ่ายแม่เท่าไหร่ทายใกล้เคียงสุดไม่ต้องจ่ายสองคนอีกคนนึงจ่าย
ห้าร้อยแปดสิบ
ป๋า
ห้าร้อยสี่สิบ
ฉันว่าหกร้อยสี่สิบเดี๋ยวรู้เรื่อง อ่ะฝากไว้เที่ยวหนึ่งเผื่อใครอยู่แถวนี้ก็มาทานกันได้ ร้านแซ่บร้อยเอ็ดคลองสวนเด็ดขาดมากอร่อยบอกรู้จักเจ๊ดำเจ้าของร้านจะถีบเอาด้วยนะฝากไว้ด้วย <laughs> บ้าพี่ใจดี
ขอบคุณมากค่ะที่ไลฟ์สด
นี่ เท่าไหร่ครับ
ถ้าใครรู้จักเจ๊ดำบอกแล้วเจ้าของร้านจะถีบ
<laughs> อ่าดูบิน
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
ไอ้
ทายกันเหรอ
ฉันรอด
มันใกล้สุดไง มันก็ต้องจ่ายดิ มันก็ต้องจ่ายดิ
บ้า ใกล้ต้องรอดดิก็
ไปเล่นที่ไหนมาเนี่ยคนไทยก็ให้ดู
ขี้โกงอ่ะเงินออกมาแล้วมาโกงอ๋องั้นวันนี้ป๋าเลี้ยงฮะฉันรอดด้วยว่าแกกินฟรีนี่พี่เจ้าของร้านพี่ชื่ออะไรนะจ๊ะ
มีนาจ้า
พี่มีนานี่เพราะว่ารู้จักกับชื่อลูกชายเขาชื่อตะวัน
ร้านแซ่บร้อยเอ็ด
อ่าแซ่บเลยบ้านคลองสวนนะจ๊ะ กินฟรี
มันกินเงินน้องเงินแม่ได้ลง
เป็นร้อย
เออสุดท้ายกูต้องจ่ายส่วนต่าง คนละครึ่งมันได้คนละสามร้อยใช่ไหมแล้วนี่เจ๊โอ้ยบอกมีตังค์อยู่ในคนละครึ่งแค่สองร้อย
ใช่ เออแล้ว
แกออกห้าสามร้อยเป็นห้าร้อยฉันต้องออกสองร้อยเก้าสิบ
เออ เออ
ทายทำไมเนี่ย
แม่คือคนที่
เนี่ย
ไม่ใช่คนใกล้เคียงอะต้องตาจ่ายถุงก็ถูกหลัก
แย่ที่สุด ไปเล่นที่ไหน ไปเล่นที่ไหนว่าคนใกล้เคียงต้องเป็นคนจ่าย
นี่แหละเล่นที่นี่แหละ
เล่นที่นี่แหละ
มามากินข้าวมา อ้าวที่หายหมดอาหาร
มันกลัวก็เทไว้เลย เดี๋ยวมันวิ่งรถชน ดูนะ เทไว้ตรงนี้นะ มากินด้วย เข้าใจไหม เห็นเปล่า เทพบุตรหมาจร
เขาเรียกนางฟ้าหมาจรเว้ย
ใช่
เดือนเดือนหนึ่งหมดเยอะเหมือนกันทำไปเล่นไปนะ
ไหนมีกินก็ไปขอข้าวหมากิน
สักวันหมามันต้องตอบแทนบุญคุณเรามันแต่รอเราแก่มันโตมันก็มาจะเลี้ยงดูแลเราเองอะ
เฮ้ยเหมือนเคยดูนะ มันช่วยนะ ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่าให้ข้าวมันกินอะแล้วเขาจะโดนฉุดอะ
เออ ที่ มันเห่ามัน
เออ มันก็ไปไล่กัดอะ
ไล่กัด แล้วจะมีใครมาฉุดฉันมาวะ
เรื่องที่หนูเล่าเมื่อกี้จริงหรือจอจี้
เดี๋ยววันนี้เจอสามหมาสามมุมด้วยแต่ไม่รู้เวลาเนี้ยมันไม่ดึกมากมันจะกินหรือเปล่าไม่รู้
หญิงแล้วเหรอเนี่ยไออีทอะ
จริงจริงๆอะฉันก็ให้มันกินเกือบทุกคืนแหละดึกๆแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายไงช่วงหลังอะ
ไออีทมันหญิงแล้วเหรอเนี่ย
เอออ้วนตุ๊บเลย
เห่าทำไมอะ เห่าทำไมอะแดง
นี่มานี่มานี่
เห่าทำไมอะ
กินนี้
ไปกินตรงนู้น
นี่กินนี้มานี่ นะเป็นไง รู้แล้วรู้แล้วโอ้โห แดง แดง
แดงแดง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ่ะอีทอีท โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮงก่อนเฮงก่อนมาเฮงมา
มันไม่กินเห็นไหมมันอิ่มแล้วเองอ่ะ
กินเฮงไปกินของตัวเองนู่นไป
ดูมันอ้วนขนาดเนี้ย ดูไออีทดิ
อ้วนตุ๊บเลยดูอี
ไออีทตัวเบลอเลยอ่ะ
ลุย ค่อยๆกินได้ เออเออเออรู้แล้ว
แง้มเข้าไปที
เฮง เป็นยังไงเราอะฮะ เป็นยังไงวันนี้มามากินข้าวตัวเองเลยมาเถอะ
ไม่
เนี่ยของหนูเนี่ย เนี่ยเออกินหน่อยกินหน่อยโอเค ยังอยู่ดีนะสามหมาสามมุมยังอยู่ดีนะนี่นะ
นี่คือ คุณเฮง คุณแดง และคุณอีท ลาไปด้วยคุณอีท ที่อ้วนตุ
ใช่เสื้อ
หนูบอกมาแล้วว่าอย่าซื้ออย่าซื้อ
เสื้อเก่าเอาไปทำแขนมาแขนมันกว้างไป
ไม่ได้ทำมันซื้อ
หน้าใหม่เลยเนี่ย
มึงก็ปิดกล้องก็ดีนะ